เอานะพี่น้องเปิดภาพมาในมือนีกาบรพรอยู่ที่บ้านนุนยางเมืองสุนบุรีแขวงสวรรค์ขีดนะพี่น้องเนาะซึ่งบะพรอยกับบด้มาหาคิดนี่ค่อนข้างจะหึงเลยทีเดียวนะพีน้องปัาดโพอมาบันนี่จะเฮือนกําลังจะสําเร็จนะพี่น้องปั๊ดโุต่ก่อนก็เที่ยวมาอยู่นะพี่น้องทรงทรงนั่นนะนะและพอดีว่าทักษิณเฮา,านี่ก็มีภารกิจอยู่ทั้งบ้านลุงโจย หลังจากบ้านลุงโจยแล้วก็ต่อบ้านน้องอาเบย <c oughs> ก็เลยบอได้มาเลยเนาะพี่นอนะ้องเนาะอ่าก็เลยบอได้มาอัปดุงอัปเดตเพิ่นเลยเนาะแล้วก็ส่วนเฮือนตัวนี้ก็เป็นเงินของเอ้ยน้อยนะพี่นอนะ้องเนาะอ่แต่ก่อนก็นว่าซุ้มเฮานี่แหละจะเห็ดแต่ว่าติาดภารกิจนั่นเนาะะทั้งเอ้ยน้อยก็เลยให้ทั้งซ่องเบาสัญญานะพี่น้องมาประสานงานต่อเนาะนนซึ่งเบาสัญญาเพิ่นก็มา ประสานงานโต้น่าจะสีเข่าสองอาทิตย์เยนาะเป็นการเล่งเจา้าตชีแล่น้อพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ได้ประมาณ80อซอีกมืออื่นรวมมือฮือน่าจะสําเร็จเสร็จสิ้นเป็นเสร็จสิ้นสมบูรณ์น,น,น้พี่น้องอ่ามือขึ้นเฮือนเพอี์หนึ่ง้่าบาี่อบพรสมีโอกาส,กาสอาจจะได้มาขว่วนน้ากันน้พี่นออนะ้องทาวบติดภารกิตเนาะอ่าจะได้มาแต่ว่าน่าจะขึ้นเดือนขึ้นเดือนห้านี่ยบ๊จักน้พี่นอ้องอ่าจะขึ้นในวัยนี่แหละ งามดีนี่ปลาตุก๊กอ่ะมาเปิดภาพมามากับบอล่าหน้าพี่น้องมูน,นี่สบายดีบอล่าสบายดีเบล่ากับบุคอนเกือบด้มาหึงเลยเนาะย,ย้อยผมที่มีโอกาสแตน,น,นอันว่าสืบประหารงเบยเนาะดูเนาะกรส่งลงเบยเนาะดูอก็เลยแวะมาเบิง่งเนาะจะหู้บา่าเบลาแบบจักเม็ดคูณจักเม็ดเถื่อนหลังนี่เถื่อนหลังนี่อนนอบอกพกคุณพก ฮึครคูณหกแม่นบ่แม่นโอ้ตะกี้พผนวัสิเห็ดเท่าไรก็สี่คูณแปดหรือห้าคูณแปดเนาะ้อยประมาณสี่คูณหาโอ้ตะกี้เหรอบ่แล้วมันมันมันยื่ออกไปหกคูณหกแบกใหญ่เนาะโดยโดยโอ้เสานีทาสีบ่กว่าได้ทาเนาะบ่เป็นสีธรรมชาติสีธรรมชาติไม่แดงเสากลมก็โอเคแล้วเนาะพี่น้องพ่อมันมีแต่เสาใหญ่ๆนะ โบได้มีแต่เชาานิโนยเนาะโบได้มีเชาโน่ไม่ใช่เช่านิยังความเขาสั่งได้มาตรฐานเลยอืมสั่งแต่ว่าโบเป็นสี่เหลี่ยมสิซื้อมันเชาอันนี้กะราคากับธรรมดาเลยอยู่แพงกว่ได้เช่าทรายบอระดาบอราสั่งกับเช่าสามแสนถ้าเป็นเช่าเหลี่ยมกะสั่มกันบ่อราคาคือว่าสั่มกันเนาะอืมสั่มเหลี่ยมบางวันก็แพงไดยสี่เหลี่ยมนะสี่ห้าแสนเนาะมันมีจำเขาเหาอเชาสั่งมาเห็ดไหนกะนั่นนันถือเพราะนันชั้น ดา,าวฟุตบอเกตแม็กกรกัเส<ช>ามันกับบางไง่เนาะพี่น้องเสากลมก็โอเคแวละต่างแต่ว่ามันมันบอกเป็นระเบียบแค่นั้นเองนั่นแหละก็โอเคเนาะเดี๋ยวสิพาเบิง่งอ่าหอมฮอบก่อนนาะพี่น้องโอ้ใส่ลูกติ่งเลยเนาะพาใหม่เซราอย่างดีแล้วนี่<ป>น็พี่น้อือ,อ ปองเอี่ยมใส่เรียบร้อยเนาะสองปองสองกีบทางด้านหลังก็ได้ใส่เลยนะพยายามใส่ทางด้านทางด้านข้างเนาะเพื่อนป้าใบเพื่อนกับเอื้อยเพื่อนเนาะแม่นบอกเอื้อสือมันถึกบอกโอ้อันนี้ก็สิเป็นบันไดเพื่อน แสดงว่าบันไดขึ้นต้งนี้เนาะสามขันสร่าง่นกระเห็ดเนียบอะีรนะพี่นอ้องถื่อว่าโอเคเลยแหละสีมือสำนีถื่อว่าใส้ได้สีมือโอเคเลย งบผูใหญ่จะดีทางเอื้อยน้อยน้องผีน้องเนาะเอื้อยน้อยอยู่ทาง USA เนาะเพิ่นกระหาเบาสัญญาเพิ่นดำเนินการแบ่งนาทีกันไปเนาะส่วนบอล่ากบพรกัผู้เละขึ้นอทหารที่ได้กับลุงโจยน้องอาเบยน้องผีน้องอ่าสึ่งมาบันิกัป้าทุ่มสั่งเพิ่นกอมีน้องผีน้องโอ้ลากันเปืือนอย่างนาเลยสาวเซนผุดวัน ผักรีบันมาตรฐานเลยเป็นเห็ดนี่เห็ดเป็นี้เลยเนาะโอ้่อตีนอันนี้อีกนาะรากมันกว่าเดิมกว่าเดิมนะรวบแถวนี้เป็นดินทชายบา่แล้วมันเจือดลงแล้วบ่ ่นใช่ทอ่กทอกันซุดหดใจหดพื้นบ่ถ่อสูง่อ,อยังไงได้ท่อกันเจือนยัไซุดเลยบ่มโ<อ>มนักไปไดตอไไดไไดอเนาะไรลงดีเอ้ย

เพราว่าที่คืนวันศุกร์อะไรพว่นั้นว่ามันถ an ึกอันนั้นวันสิ้นว่ะแล้วก็เลยไปทําไม่เพาว่าคืนมาวันพฤหัสก็ได้ว่ะวันพฤหัสด้วยวันพฤหัสก็จะถึงนี่บอกด้วยแต่ว่ามันที่หอดอันนั้นออาไม้คำมือแฮงคำมึงนะแล้วที่คืนมาวันศุกร์อะไรแล้วก็คนว่าคืนมาได้ได้ว่ามันชาวันสิ้น ก็ฮามือห้ายย่ามไม้ไว้จนขันก็ให้คืนเชื่เมื่อวันพิบว่าแฮมออกไม้คำนึงวันพิบผลกาวจงส่แหละแต่หนังกับไปถามลายๆคนและคนผููเขาคนเทาคนแก่เขาผูู้เคยคืนเลื่อนคืนสั้นนั่นแล้วก็ผลวัดเออถามเมื่อวันพีบกะท้าว่าะค้นก็ได้วาที่เป็นยังว่าพอดีละละว่าเดือนนั้น ของเดือนมันคิดคืน่า่าวันทิศก็จะถึงนี่ลว่าเอ่ยโดยมื่อวันพระัทโดยพระฮัทุกเสาทิศโอ้ยอีกสามวันสองวันสามวันแต่พอดนี้แรกขึนขึนปีใหม่เนาะปีใหม่ลาวกับงามอยู่คนขึนลายอยู่เลย นี่แล้วก็พนว่าให้ขึ้นม้วนผิดแล้วก็ึ้นม้วนผิดแล้วก็มาสัญญา,าว่าว่าถ้าขึ้นม้วนผิดแล้วเหากรเตรียมเครื่องเตรียมคองไม่นว่ะถ้าจีฮ่าชื่อเครื่องคืนเพื่อนพนว่าไปข้างนอกแต่ว่าเครื่องขึ้นเพือ่อน<ล>ยนังม่<า>ทันได้เตรียมเน,นาะยังยังม่ท<อ>ันได้เตรียมยังม่ทันได้ได้ยังจัะยางเลยโฮมเพมก็ยังบ่มียังยังบ่มีอ๋อ แต่ว่าทางเอื้อยน้อยเพิ่นเพิ่นว่าได้สะเพิ่นว่าสิซื้อให้ยอยู่บ่พรมเพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าสิซื้อยนี่ซื้อตู้แล้วก็ซื้อเครื่องอยู่เคองกินนั่นแหละได้กินมาสัญญาเพิ่นเว้าเพิ่นว่ามื้อนี้หันว่าสิได้ไปเมืองว่ะมื้อนี้บ่บ่สัญญาจะไปนะด้ยเพราะว่าสิดซื้เอื้อหนี่ไปเมืองว่าสิไปหาซื้อของอยู่ของกินแบบว่าเครื่องขึ้นเพื่อนึ้นสานนี่แหละเฮาบ่มี ก็บรไดแบบแบบคั่วเป็ดคั่วไก่หรือวะไปซื้อของตลาดเนาะเ<ด>ปินบานใหม่พวก<ด>เนื้อหมูเนาะเนื้อ<ด>นัวแบบว่าบะหมี่ไม,ม่เตะแบาบว่าก้านลา้านราคาข้าวปุ้นแล้วกาข้าวสองคู่เล็กหน่อยโดย<บ>้ว<ด>ยบะเตี<ด>ย,ยนเนื้อสัตว์เนาะบะบะหมี่เนื้อาาสัตวดแบบว่าห้องเชื่อนใหม่เขาบังไฮซัดสัตว์ตัดสุดแม่นเมนเมนแสดงว่าประเพณีทางบ้านประพรนี่ก็ยัง ที่พิษจะคือกันอยู่บางคนนี่ขึ้นบ้านใหม่นี่อนัถนะและคิดว่าในใจน้อพี่น้องเอ้ยกัเพิร์ว่าไฮทูแคนที่จริงแล้วมันกับวงงามในตางความคิดของมรทอก็ได้ขึ้นบ้านใหม่ครับไป้่าเป็ดขาไก่ขาหมูข่างัวสินะกับชื่อบออยากเป็นสิริบุญสิริมุขคุณปันใดแปลว่าเพิรนว่าใไฮทูกแคนตับ คือพอโอแค้นแล,ล้วก็ให้แบบว่าเอาขันหาแตงแตงแล้วก็หมอกแบบว่าให้คนในบ้านในเมืองแบบถูกแค้เนอเอื้อยว่าถึงทีค้าทำบอได้์คานะไาเอื้อยไปรอบุญประกอบไปเป็นได้จากเชือนเก่าถึจ,จากป้าไปเบิ่งเชือนเก่าก่อนเดี๋ยวมาจะขี่พากขึ้นทั้งทงเชือน,นเก่ายัางคือเก่าบ่า เมื่อนี้เอื้อจะไปใช่หรเปล่จาจะไปใช่ไปง่ายหมดแดงอ้องหมดแง<อ>มดแงคนมาเยี่ยมเนอะมากเขาเบิเง่งเกลื่อนเก่าคนก่อนเลาพยายามมาเปรียบเทียบกัน่างกาันรีรับโอ้นี่เด้ ซึ่งเพิ่นกาสิมีความทรงจำอยู่บ้านร้างเก่าผพผลแลนอเพราะว่าอาณาเคยอยู่เคยเศร้านั่นนี่เนาะอย่างลก็บผมเป็นตาอยู่ปันไดดอกเนอกเอื่อยเนาะเพราะว่าบบมันเป็นเขาเอิญมันลมอย่างที่ตรงจอมๆปแลวเนอเพื่อนเพื่อน ลอยเอาทั้งไรคือนกานใจว่าพนชิดตกโอ้ว่าพอแถวบ้านพอตุกแห้งเลยเลยน้ำจนกทุ่งหอบทีว่าว่าคนตกผ่าห้องล้มสิไปอยิวเซเลว่าเพื่อนใหม่ก็ยังท่านได้ขึ้นว่าว่าขึ้นเพื่อนขึ้นเพื่อนใหม่ก่อนจังคนตกก็ไข่แน่ว่าแล้วก็ตกช่องซามิแล้วก็เช้าวันนี้โอ้ว่าดีใจว่า บ่ได้ยานยังยันล้มกับผ้าแตกยันแบบว่ามันมาเป็นนันขบูนเลยหน้าแบบว่ายันกงใหม่แน่แม่แม่ยันแบบว่าล้มฮูกุดเนาะมันหักอันงาไม่ลุงทับอันเถื่อนนะว่ามันทับทับยันอันตรายเลยเนาะเลยเดินไปเพื่อนมุงหยาสําลังคาไม่เส้นก็ไม่ดอกไปเลยพอดีอันตรายไม่ยันล้ ผู้ใดขึ้นไปหานงางิ้วห้ชาวบ้านบ่ด้ยชาวบ้านหาผืนบ่ด้ยลายลายบ่มกงิ่ยวมาลายเพิ่นหานลงนะพี่น้องดส่วนลายกุ้งยิ้วจะอายุบ่ยืนยาวปานใดด้ยสิกว่าปีถ้าหมดบ่เจาะสิบแปดปีสิบเอ็ดสิบสองปีซุ้มชุดกระซ้าเนาะด้วยแ้่ครบสมบูรณ์ก็ได้มันเนื้อเป็นเนื้อพ่อยเนาะดยก็คือต้นคามต้นยังเด้เนาะพี่น้องต้นละมุดมันเป็นเนื้อแข็งเด้ เปื่อนแน่นอนเลยพี่น้องยามผลเบืองรถสภาพนี่กระเพาะย่างกระมังกระหู้ออกลว่ามันมันเปื้อนสำมดตเพราะว่าคนที่เคยอยู่ตามบ้านนอกของนานี่จะหู้ดีว่ายามผลเลยเป็นแต่เพราะว่านี่มันเป็นแอ่งกระทะมันเป็นตะลุกภาษาลาวเอินตะลุกแต่ว่าบางคนก็บม่เข้าใจด้ครับว่าตะลุกคำนี่ฮะอยากเริ่มห่างหายไปเลยเนาะพี่น้องเห็นแล้วครับม่จต่ว่าเห็นเขาที่จะว่าว่ามันค่อยมันเป็น เอ่งกับกระโค้ยว้าวเน,นาะส่วยได้คำลาวเดี๋ยวนี้เพิ่นว่าว่า,วามันค่อยมันมันลุบป,ประมาณอ๋อต้องปิดทำความสะอาดอันนี้น้นองเปิดน้องเปิดขยันได้ทางเอื่อยเพิ่นทางเอื่อยเพิ่นป้าใบเนะเานนะเพิ่นขยันเบิ่งแน่พี่น้องให้คนขยันหรือบ่ขยันเบิ่งที่อ่าเบิ่งที่เดินบ้านเนาะพี่นอ้องอ่าคนสะอาดหรือบ่สะอาดนั่นนะ เบิงที่เดินบ้านเบึงเดินบ้านแล้วก็เบิงอ่าอเฮือนซานกับหุ่พี่นอ้องเป็นระเบียบ<ม>เหียบหอยขดไปง่ไข่หมดแดงเนาะทางลาใบ่อสองสามปีละแปลงสองปีละแปลงบางทีเนาะพี่นอ้องแปลงเ,ลเรื่อยเฮือนตัวนี้ก็ได้คือ,อหาเบิง่งยากเลยพี่นอ้องเฮือนแบบนี้นะ หาบังยากสมัยลายปีก oh, nice. nice like anyway, kind of ่อนเป็นพอร์ชเข้ามาตอนแรกกันยังว่าหมักเลยว่าโอ้ว่าคลาสสิกดีเฮือนเพื่อสุกแล้วบังเอิญเหมืองมีนเดือนยังมันสุกเดือนหาเดือนทุกคนละเดือนทกเนาะเหมืองมีสุกปในซิมาคอน้ำเพื่อนะพี่น้องคอซื้อน้ำเพื่อนเนกหน่วยเท่าอนโยนใหญ่ใหญ่เยอะสุดอลย สิ <40. S 2> ี่สิบบมาสู้แล้วก็สิมาคอซื<ล>้อเด้อยังอยู่แล้วว่าเผื่อมันสุกเดินหกเนาะยั<ล>งข้าวตุ๊กกาผแหละคิดว่า<ล>สิบมาคอซื้อน้ำเพล่เอาอัดมานี้งเด้อเอ้ยก<ล>็ <c oughs> ดีใจเนาะใ,ในบ้านใหม่ยิ้มแย้มแจ่ม,าามใสน้าพี่<ล>น้องจังได้ก็ต้องคอขอบรับคุณทางเอ้ยน้อยลลายน้าพี่<ล>น้องที่ยื่นมือเข้ามาซอยขอบครัวเพิ่ ถ้าบ่ได้เอ้ยน้อยกัโอ้เป่กก็สีอยู่เฮือนแบบ2ปีปีหนึ่งละแปลงปีหนึ่งละแปงพี่น้องอันนี้โย่สี่ห้าสิบปีเล่นจนมาจากจนมาเจ้าของจากลูกไปผูกไปจักเห็ดดีๆไปสิเนะพี่น้องมีแต่ไม้ย่างดีเลยแบบนนนีี้มาาาาเเเ่่ืออททงง็ุก ขอบอกขอบใจนำเอ็ยน้อยให้เพ่อนยูดดีม่แห้งให้สุขภาพเพื่นแข็งแรงให้เพ่นมันเพนยืนให้หนุมันฟันยืนขอให้เพิ่นอายุม um, ันฟันย uh ืนขอให้เพิ่นมีสุขภาพที่ดีอ่าอาดับหนึ่งเนี่ยคือสุขภาพที่ดีเรื่องเงินเน่เป็นรองสุขภาพมาก่อนขอให้เพิ่นอายุร้อยปีอายุเท่าจนแก่บอดเย็บบอดเป็นนะนะ หายจากขยุ่นลูกหายจากขยะลูกค้าทางกวางขยะลูกค้าทางกวงสุดท้ายจะต่ละคนกัมีสุขภาพถ้าคนเพิ่นมีอยู่มีกินแล้วเพิ่นจะนิ่่อาสุขภาพเป็นรักเด้อดเลยคือคือคือครอบครัวเจ้านี่ก็อาจจะนิ่นเรื่องเงินเนาะสุขภาพนยังบ่ทันไปท่วงปานะแม่นบ่ตามที่ข่อยสังเกตแม่นบ่แต่คนเขามีอยู่มีกินแล้วเขาจะอ่าห่วงสุขภาพนะจังได้กั ขอให้ไอ้น้อยตรงมีแต่สุขภาพเข้มแข็งนะพี่ดาวขอให้เพิ่นอายุมั่นกันยืนเนาะความเจ็บจะได้ความไข่จะสมีขอให้เพิ่นใช่ความไข่อ่าเห็ดยังกาขึ้นขื่นเกิดเอ้ยขึ้นขื่นไปเลยเลยนะพี่นาวเห็ดยังกาให้เพิ่นได้เพิ่นขึ้นไปเลยเลยดูให้เพิ่นรวยยิ่งยิ่งขึ้นใหนรวยให้ยิ่งยิ่งขึ้นพึ้อครอบครัวลูกหลานของเพิ่นเนาะครอบครองลูกปลาของเพิ่นดูให้เพิ่นอายุมั่นกันยืน ดูเอ้าบัดมือขึ้นวันอาทิตย์เบ่เอ่ยอ่ามือลงบัดนี้วันอาทิตย์นี่ถึกวันทีเท่า์ไรนเนาะจ้ะมือนี่วันทีสิบถึกวันปหะฮัตทีสิบเอ็ดถึกวันศุปทีสิบสองถึกวันเสาร์ทีสิบสามพอดีเป็นวันสงการ ถ้าปภพรมีโอกาสก็สิมาร่วมยินดีนําเด้อยอ่าบางทีปภพรมีภารกิจหลายสิ่งหลายอย่างยถ้ามาบ่ได้กร็ต้องขอโทษขออภัยแล้วก็บ่าวลาบ่าวแอนแบ่าวทาัญญาก็มาร่วมงานนําเอือ้อโอ้ผู้ที่มาเริ่มต้นเนาะผู้ที่มาถ่ายทำแบบว่าก่อนจะยังบ่ทันมีผู้ใหญ่จะดีใจเนาะก็ยากให้มาพร้อมกันโอ้ วันที่สิบสามเนาะโดยวันที่สิบสามแต่ว่าขึ้นจักโม่ขึ้นบ้านจักมุ้งล่ะแต่กระเศร้าคอยกัตฉีมาบุทันลังก์เลยสมุนต่อคอยกัมาบุษันก์ับแบเป็นยังเอากระมาขึ้นน้ำล้างก็ได้นะอ๋อมันยินดีน้ำนากระเลยมันยินดีน้ำเอาอย่างไรก็ตามแต่คอยกัตฉีมายามหาโอกาสเวลาเด้อถ้ามาได้คอยกัตฉีมาดอกกระจะขับขวมยินดีน้ำมันแหละบางทีธารกิจ บัรรวพร้อมจะยังบางทีทิฏระนะโดยจะบอกเป็นยังแต่บัวพร้อมทิฏระกับวันนาเอากันมาได้โดยโดยวันนาก็ได้แต่ว่าทางบัวลาบบัญญานี่น่าจะมาอยู่พัวบ้านผุดบริการเนาะจากนี่ไปประมาณ8ปดก 40, กเก้าล,ลักแต่บัวพรอมนี่บุ๊คซิปเกือบเกือบสิบลักนึกตรงมาหมดเลยนะเนจ๋งได้เลยบาวแอนบาเห็นนาเพิ่นเลยมึงมาเห็นพิ่นมานบาวแอนเพิน่นกะ คนก็ไปทำธุระอยู่ภูแลอยู่แถวขีดพารานห้อยต่อระหว่างเมืองซนภูแลแถวจุดสุ่มพุดเดิ้ลพุดเดิมาโอ้ยเบาแอนทุกคนบ่เห็นม่าเนี่ว่าเฮิงมากินฮอตคนเลยเนี่ยเนาะคนขึ้นเข้ามาถ่ายทำแรกๆเนาะเอ้ยบับเพิ่นแกว่าบ่เห็นม่าเนี่ช่องสามสถิตล้วว่ากินฮอตคน แมน่นพอกระคิดคือการคิดไหวเป็นจังไดเดิวา่าสัญญาเลยว่าว่าว่าพรส่วนกระติ๊ดทุละโดยแมนแลเลยแมนเลยความมีเวลามาหาเอื้อยวะอ่ะทุละกกี่วันใดว่าค <บา S 1> นแก่อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่ว่าถามเอออยู่ดีไมีแห้งอยู่แ,ยแต่ขาดเงินใช่ <c oughs> นี่นะเนาะผู้ใดก็ขาดเงินใส่เห็นไหมเนาะอ้าเอา้ยบ,บ่อพรสโคตุคือเป็นบึงตั้งเฮือนก่อนเด้อแต่บัวหัวบ่อพรสิขึ้นได้บัวเนาะขอบันไดเป็นบันไดสร้างได้หนิหัวบัวไรตกไปเลยจะได้ตกได้ข้อบ่อพรสอันตุ้ยห็นนะน้ำหนักเจ็ดสิบแปดเกือบแปดสิบถ้าคนรจอยควรจะขึ้นไว้ได้ คือบอกสัญญาณมันจะย่วงวับวับวับเลดก็คือคนจ่อยเพิ่นจะการเขื่อนตัวนี่จะง่ายนะพี่น้องคนตู้ง่ายบางทีขึ้นเนื้อหนึงนงน่งก็ะหอบเลยคนตุ้ยไขมันลายเนาะอ่ะเดี๋ยวคอตัวขึ้นไปบนข้างเทิงก่อนนะพี่น้องกระเทิรนมาเลยเอา้าเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บพัพพรชิได้ัยคอตัวลำลาพ่อพี่น้องเลเดอเอาไว้โอกาสหน้ามาพอกันใหม่เนาะพี่น้อง เรงมือ,เ,อ,อเพื่อนเพื่อนเพลินกับมือวันที่13เดือนเมษาปีพศ2568นะพี่น้องเนาะเป็นมือวันอาทิตย์นะพี่น้องท่าวาบพรมีอุอก,กุงอุกาสกาอาจจะได้มายินดีนับเพลินอยู่นะพี่น้องเนาะเพราะว่ามือนั่นนะสิบสามเมษานะเป็นมือวันสงการเริ่มต้นเลยพี่น้องเนาะตาชิมาเนียกยันก็จะหุดนน้ำเปียกเบิดตามทางนะพี่น้องเนาะท่าวาพรบตุตรธุระก็จิได้อนานะ มายินดีนะเพื่อนะนักนพะ่น้องเนาะพอบ้านมนะพรอมจากนี่ไปหาบ้านจากนี่ไปหาบ้านมนะพรอมกะบเจ็ดสิบกว่ากวา่านะพี่น้องเนาะเจ็ดสิบกว่ากว่านะานะบางทีกะอาจจะอะ่าพังเบื้องก่อนนะพี่น้องว่าบ่ได้ตอนนี้เนาะเอะ้านะพี่น้องสำหรับที่นี่กะสิได้ขอตัวอ่าล้ำลายเด้อ,เอ,อ,นะอ,นะอเอาไว้โอกาสหน้าพอกันใหม่เนาะอ่าเอาไอ้ครับพอเด้อพี่เด้ออ่ารับพอเด้อ ห้รวยให้ถือห้ยดูดูเด้อถ้าปล่อยถือห้ยหุกตูถ้าถือหุกตูนี่เสียเทอนคว้าจ้ะชิดเกาะกระเทอบออกมาดขึ้นแูดูดูพริบกัเอื้อนน้อยกให้คนอายุันันยอให้หายายให้เห็ดยังกให้คืนให้เก ดูดูฮะกลับกนเรืยเด้<ล>อยสวัมีความสุขกับการขึ้นบ้านใหม่ในวัยนี้เด้อย<ล>อ้า